คืออันนั้น สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาเอาปุ๋ยหมักใส่มะเขือเทศ มันสิมีบักพริกเนาะยายแก้วสิปลูกซับกัน เพราะว่าพอมะเขือเทศเบิด เราก็ได้กินพริกเนาะเราบ่ต้องเสียเวลามาปลูกหลายเทื่อ มันก่อนสิไปเราก็สิพาชมผักเนาะที่ใส่ปุ๋ยหมักของยายแก้ว ว่ามันงามบ่ที่ขี้ดิน หินปังๆนั่นพี่น้องถ้าเบิ่ง นานเห็นบ่ อันที่ขาวๆเนี่ยก็คือ กาวดักแมลงวันเนาะเอามาดักแมงมัดเนาะมันก็ได้หน่อยนึงเนาะก็มันก็บ่ ถึงมันก็ติดเต็มนึงนั่นน่ะเดี๋ยวยายแก้วจะเอามาเปลี่ยนนะ งามเลยพี่น้อง งามแล้วงามแล้วอันนี้แหนงมันก็สิได้กินแล้วนี่ แหนงผักคะน้า นี่ ออกแหนงแล้วนี่ที่ยายแก้วตัดไปกินแล้ว ผักหอมงามหลายกระล่มบัดนี้พี่น้อง เว้ย กาบไข่ข่อยคือสะ ยายแก้วก็สิลกกินหอมแบงนี่เห็นบ่ มันงามหลายมันสิใบหักล่มจังซี่แหละนี่ ทำใส่ปุ๋ยหมักหลายมันลังอยากล่มนะมันงาม นี่บงใส่กระถางน้อยๆนี่ก็กำลังงามนี่เห็นบ่ ก็สิลกกินไปเรื่อยๆหอมแบงนี่ เพราะว่ามันสิลงหัวสิซื้อพันธุ์ใหม่มา ปลูกก็ลกกินบัดนั้นเราก็เก็บหัวมันไว้ถ้า นั่นเนาะ เก็บหัวมันไว้ถ้าปลูกอีกปีหน้า เป็นหยังจังลกกินมันหลายแล้วมันเอาไว้มันแวบพี่น้อง งามแล้วพี่น้องเบิ่งหอมแบง หอมแบงสวยมากๆน่ะ กายทอ ขนาดยายแก้วปลูกเลิกๆเด้นี่ หอมแบง ยายแก้วก็สิลกกินไปเรื่อยๆเห็นบ่พุ่นน่ะป๊าดติโถพุ่นน่ะ นี่กำลังแตกแหนงนี่ที่เอาไปกินแล้วนี่ อย่างน้อยก็ได้กินแหนงมันนะพี่น้อง งานสวยเลยเห็นบ่น่ะ จากมักหินปังๆนั่นเห็นบ่สวยแล้วก็จะได้กินแล้วนี่เห็นไหม จะได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ไหนมันจะไปสู่ปุ๋ยหมักเราทำเองเนาะ น่ะตัวนี้ก็งามเลยพุ่นจนใบหักใบกอง เนาะ ไป พาไปเอาปุ๋ยหมักใส่ มะเขือเทศเนาะ ดำๆนี่โอ้ยสิได้เอา อันนั้นมาติดแมงแล้วมันกินผักกันกวางตุ้งยายแก้ว บงไว้นี่ นะเห็นบ่ แมงมัด สั่นแล้วจะได้ไปเอามาใส่แหละ นะ ถั่วฝักยาวเฮาก็ กินบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขนาด บ่ดกปานใดเด้พี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ มันเป็น อาจสิเป็นน้ำ แมงไม้รบกวนหลายเพิ่นเลยบ่จับก็บ่จักเนี่ยปุ๋ยหมักเรา เนาะ นี่ปุ๋ยหมักเฮา หน้าตาเป็นจังซี่ นี่ยายแก้วสิปลูกบักเลนกับบัก เขือเทศกับพริกปนกันนะ พริกเพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยหมักหน่อยเนาะเฮาก็ใส่บัดนี้นะใส่ จังซี่แหละพี่น้อง เนี่ย ใส่หลายๆใส่หลายงามหลายเพิ่นว่า ใส่หน่อยงามหน่อย <laughs> นะ เนี่ยเป็นหมากแล้วเด้พริกก็ได้ โอ้ยแก่ปุ๋ยหมักก่อนพี่น้อง เนี่ย นี่ละใส่หลายงามหลายใส่หน่อยงามหน่อยเนาะ เอาบ่เป็นการเสียเวลาหลายเทื่อเนาะ เพราะบักเขือเทศ เบิดอายุไข เฮาก็กินพริกต่อนะ ก็บ่ได้ ยากเนาะ กินบักพริกต่อละบัดนี้ ก็ ปลูกแบบยายแก้วนี่บ่เสียเวลาเด้พี่น้องบักเลนเบิดก็กินบักพริกต่อเนาะ มะเขือเทศเบิดเอาก็กินพริกต่อนี่ บักพริกเป็นหมากแล้วพี่น้อง พริกมาจากตำบักหุ่งนั่นล่ะบักเลนกับมะเขือเทศก็มาจากตำบักหุ่ง เนี่ย มันเป็นล่มแล้วในระนาดหมากกองเอเล่อยู่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยหมัก ใส่ปุ๋ยหมัก ไว้ เพราะว่ายายแก้วบ่ใครได้ใส่ซุ่ม ว่ามันงามอยู่ก็เลยบ่ได้ใส่เนาะ วันนี้บักพริกผัดบ่งามก็เลยเอามาใส่มันใส่มันงามเนาะ เฮาบ่ต้องย้านว่ามันสิบ่งาม ปุ๋ยหมักเฮาเฮ็ดเอง ใส่ลงไปเลย พอบักเล่นเบิดก็กินบักพริก ไหนมันสิไปสู่ก้นเนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งหมากมันโลดพี่น้อง ของเอเล่ พี่น้องสิบ่เห็นยายแก้วใส่ฝุ่นเนาะ ใส่ฝุ่นหมัก ตัวนี้ยายแก้วเอาเบี้ยบักฮุ่งมาแซมนำพี่น้อง <laughs> เป็นการบ่เสียเวลา พอบักพริกเบิดกินบักฮุ่งต่อ <laughs> เนาะ ซุมนั้นบ่ได้แซม เดี๋ยวสิแซม เดี๋ยวสิปลูกบักเขือเทศให้เบิ่งอีก สิบ่ให้มันขาดตอนนะพี่น้อง แต่มันได้กินตลอดเนาะ เบิดชุดนี้ก็กินชุดใหม่จั่งซี้นะ พุ้นน่ะ หมากเพิ่น โอ้ย หลายแล้วบัดนี้ ใส่บักถั่วนำก่อน ถั่วนี่บ่อยากฟอฝุ่นปานใด บ่ฟอปุ๋ยหมักปานใดนะ เพิ่นก็มีเพลี้ยอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ายายแก้วบ่สนใจมัน บ่ฉีดยาฉีดยุง มีแต่เอาน้ำหมักอันตะไคร้หดธรรมดา มันก็หนีอยู่ นี่ มันก็ทยอยหนีเรื่อยๆ เนาะ ก็พอได้กินแต่บ้งนี่ บ้งนี่บ่ตายเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแนวไล่ซื่อๆ มันแนวฆ่าเนาะ มันเป็นแนวไล่ ใส่พริกตัวนี้อีกก่อนนะ นี่งัวมาเหยียบ พริกก็ได้ งัวเหยียบหย่อตอดปอด เนี่ย ตัวนี้บักถั่วมันเป็นหัวนกเค้า ยายแก้วก็เลยถอนถิ่มซะ เนี่ย เป็นหยังคือปลูกหลายต้นแท้ติ <laughs> มันหลุมใหญ่ เสียดายหลุมมัน เสียดายหลุมมันก็เลยใส่หลายๆ ต้นซะ สาขี้ดินดากเนาะพี่น้อง ปลูกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าปุ๋ยหมักเฮาดีเติบเนาะ ใส่ไปเรื่อยๆ <coughs> โอ้ย หญ้าก็ขึ้นนะ ว่าซุมนี้บ่ใครได้ใส่เนาะ นะ ปุ๋ยหมักเราทำเองใช้เอง มีจำหน่ายพร้อมเด้อจ้าเด้อ กระสอบละ 35 บาท หมัก ปุ๋ยหมักเราหมักเอง ถ้าจะให้ปรุงแต่งให้ก็ 120 กระสอบละ 120 ถ้าให้ปรุงเนาะ ถ้าบ่ปรุงหมักซื่อๆ น่ะก็ 35 บาทเนาะ ตัวนี้ก็บ่ค่อยได้ใส่ เพราะว่าใส่ตอนนั้นไก่เอาออกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ไก่เพิ่นมาเคลียร์ออกเบิด เนี่ย ตัวนี้เบิ่งดู เบิ่งตัวนี้งามขนาด พี่น้อง สวยสวยสวย ใส่ส่ำนี้ซะก่อน มันสิโดน ใส่หลายก็บ่เป็นหยังจ้ะ ปุ๋ยหมักเฮา เพราะว่ามันบ่ฮ้อน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมดูคลิปให้จบ อย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย